ฉันก็มีพระเอกเหมือนกันแต่เป็นพระเอกดังในยุค
ค่ะ
เก้าสิบ คุณผู้ชมค่ะพี่หรั่งรัฐธรรมนูญจำได้ไหม
อืม ค่ะ
จ้ะ
หลายๆคนบ่นคิดถึงเพราะอะไรพี่หรั่งหายหน้าหายตาไปนานมากตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วขยับมาใกล้ๆจอเลยค่ะเพราะวันนี้เนี่ยเรามีข่าวคราวของพี่หรั่งมาอัปเดตกัน
โอ้โฮ แฟนละครเลยอะเราอะ อืม เมื่อก่อนฉันดูละครเขาทุกวันทุกคืน
ใช่เขาจะดังมากนะในยุคก่อน
ช่องเจ็ดอะ
คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตพระเอกหนุ่มที่ดังมากในยุค เก้าสิบ นะแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยก็ห่างหายจากหน้าจอไปหลายๆคนก็บ่นว่าอุ้ยพี่หรั่งหายไปไหนเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม
งานนี้พี่อ้อมบันเทิงไทยรัฐของเรามีโอกาสได้ไปเจอกับพี่หรั่งก็เลยต้องถามว่าพี่จ๋าพี่จ๋าพี่หายไปไหนมา
หล่อไหมอุ๊ยแกหล่อเหมือนเดิมเลยอะ
แต่เจออีกทีก็หล่อเหมือนเดิมนะ
เออ
ซึ่งพี่หรั่งเองก็บอกว่าอุ้ยน้องจ๋าพี่เนี่ยไม่ได้หายไปไหนตอนนี้เนี่ยนะมีงานละครพื้นบ้านกับทางวิกหมอชิดไง
มาเปล่า? อา
ถ้าใครที่ตื่นไม่ทันอะเรื่องตื่นเช้าอีกแล้วนะ
อา
ถ้าตื่นไม่ทันนะเช้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะไม่ได้เจอพี่หรั่งนะคะ
จักร ๆวงศ์ ๆ เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้พี่หรั่งเขาไม่ได้รับละครเยอะเหมือนเดิมแล้วเพราะอะไรเพราะว่าติดปัญหาเรื่องของสุขภาพคือแกเนี่ยหัวเข่าเคลื่อนทั้งสองข้างเลยนะซึ่งตอนนี้แฟนๆหายห่วงได้เพราะว่าดีขึ้น
อื ม ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลองไปฟังเสียงดูค่ะ
ก็ดีขึ้นครับ เดี๋ยวนี้ก็ก็พักรักษาตัวเองนะครับอายุมากขึ้นมากขึ้นก็เลิกเล่นกีฬาหันหันมาเดินสบายๆกระโดดสูงๆไม่ได้ หมอยังสั่งห้ามอยู่นะครับกล้ามเนื้อของหัวเข่าเนี่ยได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สมัยก่อนเนี่ยที่ผมสุขภาพทรุดลงนะครับหรือว่าแย่ลงเนี่ยผมพักผ่อนน้อยนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันสมัยก่อนละครเนี่ยเราถ่ายหามรุ่งหามค่ำนะครับก็เลือกที่จะพักผ่อนตัวเองนะครับแล้วก็หันกลับมาดูแลตัวเองก็เลยได้แบบนี้ นี่
ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะเอิกอาร์กอืม
ใช่อะเราต้องตื่นเช้ากันหน่อยนะถ้าเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าใครอยากติดตามละครของพี่หลังนะคุณผู้ชมนะ
ได้เลย
เออนะติดตามอยู่แล้วหน้าหล่อๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ